เขาปรุงรสมาดีปูเฉยๆ
เออ
ปู ปู ปู
ก็เรียกว่าโคตรปูแหละ สวัสดีครับอร่อยหลบใน
สวัสดีครับ
EP นี้ เรามาที่หัวหิน
ครับผม
ร้านครัวแม่ลา
ต้องบอกว่าเป็น
กะเพราโคตรปู
ร้านที่เขาบอกว่าเวลาคุณสั่งมาเนี่ย
ครับ
คุณไม่เห็นข้าวนะ
อ้าว คือสั่งราดข้าวแต่ไม่เห็นข้าว
ใช่ เพราะลืมใส่มา
เอ้า
ไม่ใช่จะบ้าเหรอคือ
ตะหลิวกับบิน
ด้วยกับของมันเนี่ยซึ่งก็คือโคตรปูเนี่ย
มิดข้าว
โปะขึ้นมาเนี่ยมิดข้าวเลย
นี่เดี๋ยวดูกันว่าจะตรงปกป่ะ
นี่แต่จริงๆเขามีหลายเมนูนะ
นี่ ใช่ก็ที่ผมดูมาเขาเป็นเมนูแบบ
แล้วต้องบอกว่า
mix กันป่ะ
ถูกคือมันสามารถจะสั่งกับหมูกรอบก็ได้หมูทอดก็ได้เนื้อก็ได้มีหมด
อืม อืม อืม
แล้วเนี่ยคุณเห็นไหมป้ายเนี่ยเขาบอกว่าเปิดได้ 10:30 ถึง 4 โมงตอนนี้ที่เรามาเนี่ยประมาณสัก 3:30
เมื่อกี้ไปสืบดูหมูกรอบ
หมดแล้ว
หมด โถก็
และที่สำคัญคือคนยังรอต่อคิวอยู่ด้วยนะ
ใช่นี่คือถึง
โอ้โหแสดงว่า
ขนาดจริงจังอ่ะถึงขนาดมีซุ้มอ่ะ
ใช่แสดงว่าร้านนี้ต้องไม่ธรรมดาแน่ๆคนถึงก็ต้องมารอต่อคิวและนี่คือไม่ใช่เวลาเที่ยงนะ
ใช่ ใช่ ครับ
คุณคิดดูว่าเนี่ย
บ่ายสองกว่าแล้วอ่ะ
3 กว่าแล้วด้วยสิใช่ไหม
สอง
2 เหรอ
พี่อยู่สิงคโปร์แล้วเนี่ย
ตายแล้วเวลาเลื่อนไปชั่วโมงนึง
เอาเป็นว่าบ่ายสองกว่าแล้วคนยังมาต่อคิวกันแน่นอยู่ฉะนั้นแน่นอนเด็ดแน่ก็อยู่ที่ถนนชมศิลป์ซอยชมศิลป์
ถูก
1เข้ามารถจอดสองข้างทางนี่ไม่ใช่ว่ามีเทศกาลตังโจยรวมญาติอะไรนะ
ครับผม ไม่มี
ไม่มี
นี่แหละมาที่ร้านนี้แหละมุ่งมาที่ร้านนี้เลยมันจะอยู่ท้ายซอยเลยนะแล้วก็
คือมากินครัวแม่ลาเนี่ยแหละ มีที่ฝากรถ
จริงๆมีที่ฝากรถคุณก็ไปจอดตรงนั้นได้
แล้วก็ถ้าจอดรถฟรีๆก็แอบเอาได้
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้กลิ่นกะเพรามันโชยมาละ
เตะจมูกอะ
เตะจมูกแล้วเราไปลองเลยดีกว่าว่าเด็ดแค่ไหนครับ
ครับผม เป็น ยังไง
มากันแล้ว
โอ้โห
อันแรกตรงหน้าพี่นี่คืออะไร
พระเอกของงาน
กะเพรา
โคตร
ปู
เป็น
มองแทบไม่เห็นข้าวจริงอย่างที่พี่บอก
ใช่เป็นก้ามปูม้านะที่จะเป็นวัตถุดิบหลักของเขาเลย
ใช่
แล้วของคุณอ่ะ
อันนี้ผมสั่ง กะเพราปูบวกเนื้อเฮ้ยเราเนื้อที่นี่มาเป็นแบบเนื้อสับแห้งๆนะ น่าสนใจ
สำหรับผมอะสไตล์ผมอะคือต้องเป็นกะเพราแห้งๆ
แล้วนี่คือตอนแรกผมนึกว่ามาเป็นชิ้นอันนี้มาแห้งๆเลย
ครับผม
แล้วก็อันนี้โอ้โหนี่น่ากินมาก
ดูคือดูก็รู้ว่ากรอบ
มากลักษณะตอนแรกมันจะเหมือนกุ้งทอดแบบแพรๆใช่ป่ะแต่ว่าเนี่ยโอ้โหดูความกรอบแล้วก็อันนี้เมื่อกี้มาปุ๊บ เห็นอันเนี้ยกำลังย่างอยู่น่าจะได้มา2ไม้สุดท้าย
ครับผม
เนื้อโคขุนย่าง
ซึ่งผมกินไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้ผม
ต้องให้คุณแนทไป
อีกไม้หนึ่งรู้ยังไว้ทำไม
ไว้ทำไม
เผื่อพี่พัด ส่วนอันนี้คือห่อหมกปลาช่อน
ปลาช่อนใช่ไหมอันนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทางร้านแนะนำมา
เดี๋ยวผมให้โทรหาเขาก่อน
อ๋อโอ้ขนาด
โทรหาคุณพัดก่อน
ครับผม
นี่ไง สวัสดีคุณผู้ชมก่อนอันนี้อยู่ครัวแม่ลาครับ อ่ะเดี๋ยว ใช่นี่เป็นครั้งแรก ที่พี่พัด ไม่ได้มาถ่ายในรอบ100 กว่าเทปนี่ดู
เราเริ่มอันไหนก่อนพระเอกก่อนแล้วกัน
พี่เอาพระเอกของพี่ไปก่อน
โอเค
ผมลองของผม
แต่เอาจริงนะ พอผมเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะสิ่งที่ผมมองหาอย่างแรกคืออะไรว่า
อะไร
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อ
เพราะผมเป็นคนชอบกินปูนึ่ง
ผมคิดว่ามี เดี๋ยวต้องลองขอ
โอ้แต่อย่างที่เขาบอกจริงๆนะมองหาข้าวเนี่ยถ้าไม่เจอ
ใช่
อ่ะผมลองคำแรกก่อนเลย
เป็นไง
ปูเต็มคำปูเต็มคำ
เต็มคำเลยคือเห็นแค่เห็นแค่นี้แล้วอะ
ไม่เรียกว่าปูเฉยๆ ปู
ปู ก็เรียกว่าโคตรปูแหละต่อไปของผมนะ เป็นปูบวกเนื้อวัวในคำเดียว
นี่ไง
รสถึงด้วย รสถึงด้วยคือเผ็ดเลย
ใช่ผมกำลังจะพูดเลยแต่เนี่ยคือหมายความว่าใครที่ไม่ทานเผ็ดอย่างคุณแนทเนี่ยอาจจะต้องบอกเขาหน่อยว่าเบาๆมือนิดนึง
เผ็ดน้อยนิดนึง
เพราะว่าเนี่ยผมกินไปคำแรกแค่คำแรกผมยังรู้เลยว่าเป็นกะเพราที่ รสจัดเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่กินเผ็ดเลยหรือกินเผ็ดไม่ได้เลยอาจจะต้องย้ำเขานิดนึงว่าให้ ลดความเผ็ดนิดนึง
ผมเป็นคนชอบกินกะเพราแห้งๆเงี้ยพี่ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
พี่ชอบกินกะเพราแห้ง
เนี่ยแล้วคุณดูดิ คุณกินกะเพราอ่ะเป็นหมูสับเลยเนี่ยบางทีอ่ะ บางคำอาจจะบางร้านใช้คำว่าบางร้านแล้วกันก็ต้องกินแบบข้าวแล้วก็หมูนิดนึง อันนี้คุณดูดิ
โอ้โห
นี่คือแบบปูแบบล้นไม่รู้จะเจอข้าวยังไงเลย
ผมลองหน่อยดีกว่าว่า มันเหมือนกันป่ะ กัน
คุณดูรสชาติ แต่ผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะเค็มหน่อยเพราะมันมีเนื้อเข้ามาใช่ป่ะ
ใช่ นี่เข้มกว่า
อันนี้มันจะเข้มกว่ามีความเค็มมากกว่า
มีอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ทางร้านบอกว่าวันนี้มีนะ ก็คือห่อหมกปลาช่อน
ห่อหมกปลาช่อนใช่ไหมเดี๋ยวผมลองด้วย
แต่ผมว่าถ้าเครื่องแบบกะเพรารสอย่างนี้แล้วห่อหมกนี่
ก็น่าจะจี๊ดจ๊าด
น่าจะถึงเครื่องเหมือนกัน
อร่อยอร่อย อันนี้ก็รสชาติดีเลย เป็นไง
ถึง
ใช่ไหม
อาจจะติดหวานนิดนึง
แสดงว่าเป็นห่อหมกที่ดี มากันที่อีกหนึ่งอัน
โหอันนี้ผมนึกถึงซอสพริกเลยนี่มีซอสพริก
นี่คือไข่เจียวปู
ก็โคตรใช้คำว่าโคตรปูได้เหมือนกันนะ
ใช่แต่นี่ต้องบอกก่อนนะนี่ทิ้งไว้ประมาณสัก20 นาทีได้ละ
ต้องคู่กับซอสพริกจริงๆนะ
เขาปรุงรสมาดี มันมีความ
เค็ม
เค็มเข้มข้นที่ถูกปรุงมาแล้วจากการเจียวของเขาอ่ะ คือ แล้วมันหอม คือไม่ต้องใส่ซอสอ่ะก็อร่อย
ก็คือจะกรอบขนาดนี้โหน้ำมันและอุณหภูมิต้องได้อยู่นะถึงจะปูแบบนี้
อันนี้ก็ห้ามพลาดมาแล้วต้องสั่ง
ผมว่าเป็นคอมโบกัน เพราะถ้าคุณกินอันเนี้ยถ้าคุณกินรับรสเผ็ดได้ไม่เยอะ แนะนำหาอะไรมา
หรือถ้า
เป็นตัวช่วย
คุณกินเผ็ดอันนี้แล้วอ่ะคุณจะตัดรสมันหน่อยให้มันเบาๆลงมาอันเนี้ยดีอันนี้ก็ได้เลย
ใช่หรือกินกับพวกน้ำอัดลมอะไรเงี้ยเข้าได้นะสปอนเซอร์เข้าได้นะครับน้ำอัดลม <laughs> ช่วยแก้เผ็ดหน่อย โอ้ยอย่างนี้โอ้ยิ่งกินผมว่าเหงื่อน่าจะยิ่งแตก ถ้ามาครั้งหน้าหรืออาจจะต้องบอกว่าเผ็ดน้อยหน่อย
โอ้แต่ ต้องบอกว่าคนในร้านก็เยอะมากนะ
ก็ทยอยมาเรื่อยๆเลย
คือมันเป็น feel บรรยากาศแบบบ้านๆเหมือนเราไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนเปิดบ้านให้เข้ามานั่งอ่ะแล้วก็จะ
เหมือนแม่เพื่อนมานั่งทำข้าวให้กิน
ใช่ใช่ใช่
ผมขออย่างอันนี้ บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวกินแทนพี่พัด เนื้อย่าง โหแล้วมีซอสมาด้วยนะมีแจ่วราดมาด้วย
ว้าว เป็นยังไง
หมักมาเดิม
ฮะ
หมักมาเดิม
แต่บอกตรงนะ กินไปสักพักหนึ่งนะตอนนี้ผมกำลังมองหาน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่เลย
แต่บอกว่ามี
เดี๋ยวต้องลองถามเขาว่ามีไหม เมื่อกี้ผมลองถามเจ้าของร้านแล้ว น่าเสียดาย
ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่นั้นมันจะแบบ ผมใช้คำว่ามันจะแบบ
อ๋อเผื่อว่าไม่อยากกินแบบเป็นแบบปู
fulfill กว่านี้เพราะอันเนี้ยบางทีอ่ะเรากินไปครึ่งนึงแล้ว
ครึ่งหนึ่งอยากเปลี่ยนรส
อยากเปลี่ยนรสชาติเป็นซีฟู้ดเนี่ย อาจจะต้อง
นี่ไงผมช่วยไหมอยากเปลี่ยนรสชาติ
นำ ไม่น่าจะเข้ากันนะฮะ
<laughs>
คืออาจจะพกมาเองน้ำจิ้มซีฟู้ดแอบพกมาเองแล้วคุณก็กินครึ่งนึงอะไรก็ว่ากันไป
แล้วพูดถึงเมนูเนี่ยอย่างที่ เมื่อสักครู่พี่จุนบอก
ครับผม
มันผสมได้เยอะ
นี่เห็นไหม
โคตรปู ปูบดทะเล ปูหมูกรอบเมื่อกี้ผมจะสั่ง
น่าเสียดายวันนี้หมูกรอบหมด
หมดเพราะเรามาช้าไปหน่อย ปูหมูทอดเฮ้ยนี่ก็น่าสนปูเนื้อวัวนี่แบบที่ผมสั่ง หมูสับอย่างเดียวก็มี
ครับผม
ผมเชื่อเลยนะ ถ้าใครไม่กินซีฟู้ดอยากเปลี่ยนบรรยากาศกินเนื้อกินหมูสับ หน้าตาแบบเนี้ย สบายๆ
เออ
ทำพวกกะเพราอะไรได้ถึงเครื่องอยู่แล้ว
แล้วมันแห้งด้วยไง
แห้ง
สำหรับคนที่ชอบกะเพราแห้งๆนะ
อ๋อแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือผัดชารวมถึงข้าวผัดปูอันนี้ก็ไม่ต้องสืบว่าปูเยอะขนาดไหน
จริงๆก็มีกะเพราหมูกรอบสำหรับคนที่แพ้อาหารทะเลแล้วอาจจะต้องแบบมากับเพื่อนๆอะไรเงี้ยคือเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือมันจะเน้นเรื่องของกะเพราแหละเพียงแต่ว่าคุณจะเป็นกะเพราที่ราดข้าวมาเลยหรือว่าจะมาเป็นกับสั่งมาเป็นกลางแล้วก็จะมีกับอย่างอื่นแล้วคุณก็ข้าวเปล่ามาแล้วกินร่วมกับเพื่อนๆ
ใช่ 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 เอาเป็นว่าอันนี้ดีกว่าเรื่องเลือกจานที่เราชอบวันนี้
แต่เดี๋ยวต้องบอกก่อนเน้นนิดนึง คุณคิดดูว่ากะเพราจานเนี้ยที่ปูล้นๆจนไม่เห็นข้าวเนี่ย120 บาทเองนะ
โอ้โห ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมคนถึงแน่นส่วนเมนูที่ชอบวันนี้แน่นอนเราคงไม่ต้องเลือกกันเยอะ จุดขายคือกะเพราโคตรปูแล้ว
อันนี้ยังไง
แต่ที่ผมอยากรู้เลย แฟนๆ ถ้ามากินกะเพราอย่างเงี้ยเขาเลือกเมนูคอมโบอะไรกันที่คิดว่าเข้า อันนี้ลองแชร์กันมาหน่อยนะครับว่า
ครับ
กะเพราปูกินคู่กับอะไรดี หรือคุณชอบกินกะเพราคู่กับอะไร ประมาณนี้เป็นไงกินเยอะขนาดนี้อิ่มแล้วอีกจริง
อิ่มขนาดนี้ โอ้โห
อีกอย่างอาหารรสจัดด้วย
จุกๆเลย
จุกๆต้องมีตัวช่วยปั๊บงัดมาเลยดีกว่า
ต้องมีตัวช่วย นี่ พระเอกของเรา
ไบโอซินเพราะว่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่ไหนพี่จุน
ลำไส้
ไบโอซินเป็นซินไบโอติกที่ประกอบด้วยไบโอติก 15 สายพันธุ์ ทำงานร่วมกับพรีไบโอติกทำให้โปรไบโอติกเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างสมดุลในลำไส้ได้มากขึ้น เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย จำนวนชนิดและปริมาณของโปรไบโอติกหลายชนิดจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพครอบคลุม
เอาเป็นว่าผมขอ
ของคาวเรียบร้อยละ ต้องปิดท้ายด้วยของหวานหน่อยไหม
เดี๋ยว ใช่ผมว่าต้องให้ทีมงานช่วยแล้วอันนี้ ปิดท้ายด้วยของหวานดีกว่า
ครับผม
นี
ซึ่งคุณมีของดีๆมาแนะนำ
่ มันหวานเบนิฮารุกะจากญี่ปุ่นแท้ 100%
เนี่ย
มันหวานญี่ปุ่นไร่คุณโยชิ มันหวานญี่ปุ่นเบนิฮารุกะแท้ 100% นำเข้าจากจังหวัดอิบารากิ เมืองที่ปลูกมันได้อร่อยที่สุดในญี่ปุ่น เพราะปลูกจากดินภูเขาไฟทำให้มีรสหวานและกลิ่นหอมมากที่สุดในบรรดามันญี่ปุ่น สั่งซื้อได้ทาง Facebook Shopee Line แอดหรือในตะกร้าของ TikTok อร่อยหลบใน
อยู่กับพี่โบนะครับผู้จัดการร้าน สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เบื้องหลังความอร่อย
บอกว่า อร่อยมากนะรสชาติถึงอกถึงใจมาก
แล้วราคาถูกมาก120 บาทเองโอ้โหปูเน้นๆปู
โอ้โหปูขนาดนี้ ปูนี่พี่โบ เอามาจากไหน
ปูก็จะเป็นหลายพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นทางใต้นะคะ เป็นปูใต้นะคะ หลักๆค่ะ
แล้วคือจะเน้นเป็นปูม้าใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นก้ามปูม้านะคะ
ความสดอะไร
โอ้สดจริงสดจริง
แล้วร้านเนี่ยพวกเราแหมทำไมเพิ่งมาเจอตอนนี้ เปิดมานานยังครับพี่โบ
เปิดนานแล้วนะคะ คุณแม่จะเป็นคนทำอาหารคนเดียวนะคะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยคือจะเป็นเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยจะเข้ามาเหมือนทานกับข้าวในบ้านค่ะทานอาหารในบ้าน
ครับผม
แล้วก็คือเราเข้ามาทำในบ้านเนี่ยเราสามารถให้เยอะได้ โดยที่ทางร้านเนี่ยเขาเรียกอะไรอะเป็นสโลแกนของร้านคือกับมิตรข้าวพี่เราจะมองไม่เห็นข้าวเลยนะคะ
ใช่
ต้องควานหาปกติเราต้องควานหาพวกเนื้อ
พวก
หมูเนื้อปูถ้าเป็นร้านอื่นร้านนี้ควาน
ส่วนใหญ่ที่เราเจอใช้คำว่าวิญญาณปู แต่ที่นี่คือยก
วิญญาณข้าว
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 คือยกปูมาทั้งขออภัยถ้าพูดก็ต้องพูดว่าโคตรเหง้าสักหลาดปูเลยยกมาหมด
แล้วต้องถามนิดนึง
มาทั้งกองทัพ
อย่างเรามาวันนี้คือเป็นวันเสาร์ซึ่งคนมานั่งรอซึ่งเมื่อกี้เราบอกแล้วว่านี่ขนาดว่าร้านใกล้ปิด 4 โมงใช่ไหมครับพี่
ปิด4 โมง
2 โมงกว่าคนยังมานั่งรอแล้วถ้าเป็นวันธรรมดาเงี้ยคนก็เยอะแบบนี้ไหมครับพี่
ก็มีค่ะเป็นบางช่วงอะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ขาดนะพี่นะมีได้ปกติถ้าเป็นช่วงปิดเทอมเนี่ยจะเยอะหน่อย แล้วก็ทางร้านนะคะเปิด 10 โมงครึ่งปิด 4 โมงเย็นนะคะไม่มีวันหยุดถ้าวันไหนหยุดเราจะแจ้งลงเพจนะคะของทางร้าน
ยังไงมีเพจ Facebook อยู่เข้าไปติดตามกันได้นะครับ
ก่อนที่เราจะจากลากันไปแน่นอนเราก็ต้องมีของฝากมาให้กับพี่โบนี่
เครื่องการันตีความอร่อยจากอร่อยหลบในขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ